ตรงรุ่นของ GROUNDZERO BMW นะครับคู่หน้าคู่หลังแอมเพียงตัวเท่านี้เอง
ปลั๊กตรงรุ่น
ปลั๊กตรงรุ่นจุดเดิมเลยครับไม่มีการตัดต่อสายอะไรทั้งนั้นนะครับปลั๊กก็เพียงแค่เสียบเข้าไปแล้วก็ วางเข้าที่เดิม
I want to stay around you.
สวัสดีครับทุกท่านวันนี้ผมก็อยู่ที่มิราจสาขาราชพฤกษ์นะครับแล้ววันนี้ครับเรามีแขกผู้มีเกียรติแล้วก็มาเป็นลูกค้าเราเลยครับ
ครับ
นี่ครับดีใจมากครับในที่สุดเนี่ยเขาก็มาทำ
ติดตั้งแล้ว
มาติดตั้งแล้วหลายคุยมานานครับ
ครับ
พี่ป้อมภาวุธครับเจ้าของ TARAD.com ครับ
ครับ ครับพอดีมีรถอยู่แล้วคนที่ ขับรถอยู่เรื่อยๆเครื่องเสียงดีก็บอกว่ามาเปลี่ยนเถอะจะดีขึ้นเยอะเลยก็ตัดสินใจว่างั้นมาเปลี่ยนดีกว่าหรือที่สำคัญที่ผมชอบมากคือ ปกติ BM มันเรื่องมากไงพอเปลี่ยนรุ่นเปลี่ยนนี่ปุ๊บเดี๋ยวประกันหลุดเดี๋ยว PSI หลุดก็บอกว่าเปลี่ยนแล้วประกันไม่หลุดก็เลยบอกว่ามาเลยดีกว่า
ต้องบอกว่าเรา เชี่ยวชาญทางด้านรถ BM เพราะว่าเราได้เอาตัวแบรนด์สินค้าหลายตัวโดยเฉพาะยี่ห้อ GROUNDZERO นะครับที่เป็นลำโพงตรงรุ่นเลยนะครับแล้วในที่สุดครับ พี่ป้อมก็ไว้วางใจ
ก็ติดแล้ว ครับ
เพราะว่ามันตรงรุ่นจริงแล้วมาดูครับ
นี่เลย
ตามมาดูนี่ คันนี้ติดเต็มระบบเลยนะครับคันนี้ใช้ลำโพงแยกชิ้นหน้า ตรงรุ่นของ GROUNDZERO BMW นะครับคู่หน้าคู่หลัง แล้วก็ sub นะครับ แล้วที่สำคัญครับคันนี้มีความพิเศษกว่าทุกๆคันคือเราใส่ตัวนี้ครับ Power Amp Micro Four ของ GROUNDZERO ครับซึ่งเป็นแอมป์ที่เล็กมากนะครับเดี๋ยวแกะดู แอมป์เพียงตัวเท่านี้เอง นี่ครับแอมป์ตัวเท่านี้ครับเป็นเทคโนโลยีใหม่ซึ่งเป็นแอมป์ class C กำลังขับ 500 วัตต์ นะครับ ถามว่าติดยังไงตัวนี้สามารถติดลอดใต้เบาะได้เลยตัวนี้คือปลั๊กตรงรุ่นครับ
ปลั๊กตรงรุ่น
ปลั๊กตรงรุ่นคือเห็นไหมว่าปลั๊กตัวนี้ก็จะไปเสียบที่ ปลั๊กเดิมของ BM แล้วก็ที่เหลือก็ไปเข้าแอมป์ เสียงพวกเข้าแอมป์
อันนี้มันช่วยทำอะไร
ด้วยกำลังขยายเพราะว่า พอติดลำโพงระดับนี้แล้วเนี่ย คุณภาพมันจะสูงขึ้นมาอีกระดับหนึ่ง เปลี่ยนแอมป์รถเดิมเนี่ยก็ดีขึ้นแล้วเนี่ยแต่ถ้ามีตัวนี้เหมือนกับ เพิ่มพลังให้มัน เดี๋ยวคุณจะเปลี่ยนสไตล์ในการฟังเพลงในรถคุณจากเพลงธรรมดากลายเป็นเพลงแรปและฮิปฮอป
ลำโพงผมตอนนี้เป็น Harman Kardon นะครับเปลี่ยนเลยครับเปลี่ยนไม่ออกรุ่นนี้ดีกว่าเยอะ
เอาเป็นว่า
ถอดเลยดีกว่า
คุณจำได้นะว่า Harman Kardon ฟังเป็นยังไงเดี๋ยวเราติดตั้งเสร็จแล้วมาดูตอนจบนะครับว่าเสียงจะดีแค่ไหน
โอเคจะได้ โอเคครับ โอเคครับ
โอเคนี่ครับทุกท่านครับนี่ก็คือลำโพงเดิม ของรถ BM คันนี้นะครับ ซึ่งเดี๋ยวเราแกะให้ดูว่า คุณภาพเป็นยังไงนะครับนี่ก็คือด้านหลังครับ ซึ่งเราจะเปลี่ยนให้เป็นลำโพง GROUNDZERO นะครับทุกท่านนี่ครับผมถอดออกมาแล้วครับจากปลั๊กแล้วก็มาดูหน้าตาของลำโพงตัวนี้ครับ ที่บอกว่าเป็นของ Harman Kardon นะมีโลโก้ BMW ด้วยครับแม่เหล็กเป็นอลูมิเนียมแบบนี้ครับโครงสร้างพลาสติก ครับเบา เปลี่ยนเป็น GROUNDZERO ครับ ก็คือตัวนี้ ขอบยางครับแล้วก็แม่เหล็กเขียนไว้ว่า Made in Germany ถึงเวลาปุ๊บเราก็จะใส่เข้าไปตรงช่องมันเลย นะครับโอ้แรงดูดเยอะมากครับเห็นไหมครับเราก็เสียบปลั๊กเท่านั้นเองครับ แล้วก็ยึดเข้าช่องครับ จุดเดิมเลยครับไม่มีการตัดต่อสายอะไรทั้งนั้นนะครับเปลี่ยนแทนที่เดิมแล้วก็ ปลั๊กเสียบเข้าเหมือนเดิมเลยครับทุกท่านครับ แล้วนอกจากนั้นครับเราจะเพิ่มความพิเศษให้อีกว่า ไหนๆจะเปลี่ยนลำโพงตรงรุ่นแล้วนะครับเราก็มีการเสริมแผ่นแดม นะครับเพื่อให้การเป็นการเก็บเสียงภายในรถแล้วก็เสียงภายนอกเข้ามาน้อยลง แล้วก็ให้เหมือนกับเป็นตู้ลำโพงเลยครับ นี่ครับลองดูหน้าตาแบบเต็มๆนะครับ tweeter เดิมนะครับซึ่ง เดี๋ยวหันด้านนี้มาเดี๋ยวลองค่อยแกะดูครับ นี่ฮะก็เป็น tweeter ของ BMW นะครับให้ทุกท่านดูครับนี่คือ ลำโพงเดิมที่มากับรถ BMW นะครับ แล้วนี่ก็คือ GROUNDZERO ตัวใหม่ครับที่เปลี่ยนแทนเห็นไหมครับว่า body เหมือนกันเลยครับเพียงแต่ดูเข้าไปลึกๆครับว่าช่วงชักของ หน้า tweeter เนี่ย มันกว้างกว่าครับแล้วก็อยากให้ดูอีกอันหนึ่งครับคือตรงช่วง crossover ครับอันนี้คือมากับรถ BM เดิมเห็นไหมว่า ตัว capacitor crossover แค่นี้ครับส่วนตัวที่เปลี่ยนใหม่ครับเห็นไหมครับว่าขนาดจะใหญ่กว่าแล้วก็เดี๋ยวเข้าช่องเดิมได้เลยครับก็ใส่เข้าช่องเดิมเรียบร้อยแล้วก็ปิดตัวยาง เข้าไปเหมือนเดิมครับทุกท่าน เป็นอันเสร็จครับแล้วหลังจากใส่เรียบร้อยแล้วก็ทุกอย่างก็เข้าช่องเดิมแบบนี้ครับ ซับเดิมนะครับก็จะอยู่ใต้เบาะอย่างนี้ครับแล้วเราก็เพียงเอาออกมานะครับนี่คือซับเดิมหน้าตาเป็นแบบนี้ครับแล้วข้างในตรงนี้ก็จะเป็นช่องที่วาง นะครับ แล้วเลยให้ดูว่า ตัวนี้คือ GROUNDZERO ครับที่เป็นตัว2โอห์มครับ อยากให้ทุกท่านเห็นความแตกต่างของแม่เหล็กครับแม่เหล็กตัวนี้เป็นแม่เหล็กอลูมิเนียมอัดไฟปกติแต่ตัวนี้เป็นแม่เหล็กแบบ นีโอไดเมียมนะครับ แล้วลงไว้ว่า2โอห์ม สุดท้ายเราก็จะเข้าที่ช่องเดิมเลยเพราะหน้าตาเหมือนกันนะครับเหมือนกันเลย เข้าช่องเดิมเสียบปลั๊กเดิมได้เลยครับ แต่สิ่งที่ผมให้ดูก็คือโครงสร้างกับ voice coil มันต่างกันครับรวมถึงกรวยลำโพงด้วยครับตัวนี้นะครับ เห็นไหมครับปลั๊กก็เพียงแค่เสียบเข้าไปแล้วก็ วางเข้าที่เดิมแล้วก็ยึดน็อตเท่านั้นเองครับ ทุกท่าน ก็เป็นอันเสร็จครับ ซับวูฟเฟอร์8 นิ้วก็จะลงใต้เบาะ รถ BM คันนี้ได้เรียบร้อยครับแอมป์ GROUNDZERO ตัวนี้ก็ถูกเก็บไว้ตรงนี้ เก็บสายปลั๊กทุกอย่างเรียบร้อยนะครับ ถึงเวลาก็ปิดแผง ใส่เหมือนเดิมตามปกติเลยครับ รถคันนี้ก็ติดตั้งเสร็จเรียบร้อย ทุกอย่างเข้าช่องเดิมหมดนะครับมาอยู่ในรถ BMW คันนี้ครับของรถ คุณป้อมภาวุธนะครับ ซึ่ง ตัวนี้ก็เป็นรถรุ่นใหม่ที่จอทัชสกรีนได้แล้วนะครับ แต่ที่อยากให้ฟังคือคุณภาพเสียงครับมาลองฟังเพลงนี้ดูสักทีหนึ่ง มาดูรายละเอียดของเสียงนะครับขนาดลำโพงยังไม่พ้นรันนะครับทุกท่าน
I bless the day I found you. I want to stay around you. And so I beg you, let it be me.
ความสะอาดความเคลียร์
Don't take this heaven from one.
คนละเรื่องกับเดิมนะครับโดยเฉพาะ คลื่นเบสครับ
If you must cling to someone,
มาเต็มๆเลยครับ
now and forever.
อีกสักเพลงครับ ประกายระยิบระยับเลยครับ ซึ่งจะให้ดูนะครับว่าติดระบบนี้เนี่ย Sound Setting นะครับทุกอย่างเป็นแฟลตหมดนะครับ มีเพิ่มเสียงน้ำมาแก๊กหนึ่งครับ
朋友越来越多，但是寂寞并不因此而少一点。屋子里如果没有朋友来，就感觉自己好像孤零零的站在十字路口一样。我的朋友们想必也在里面穿梭不息吧。
โอเค test เบสสักเพลงครับ สะเทือนรถครับทุกท่านเบสครับ เรียกว่า รายละเอียดเสียงความสะอาดทุกอย่างต่างจากเดิมมากครับพลังเบสครับเต็ม max ครับ เดี๋ยวมาดูเจ้าของรถครับว่าฟังแล้วจะรู้สึกยังไงนะครับทุกท่านครับ ของที่นี่ โอ้โห
นี่กี่ชิ้นทั้งหมดเนี่ย
5 คนครับ
5 คนเนี่ย
5 ชิ้นรวมนักร้อง
โอ้โห
ใช้งานสดๆเลย
并不因此而少一点。
โอ้ใสก็เยอะเลยพี่ ใสกว่าเมื่อเช้าเยอะเลยโอ้โห
屋子里如果没有朋
นี่ออกจากตัวไหนเนี่ยข้างล่างเหรอ
เบสเอาจากข้างล่างครับ
ข้างล่างใช่ไหม อันนี้คือ tweeter ที่
ทวิตเตอร์อันนี้คือลำโพงตัว
ทีมเรียน โอ้โห
mid range
โอ้คนละเรื่องเลยอะคนละเรื่องเลยเออ โอ้โห ตอนแรกไม่รู้ว่าเป็นเพลงที่อัดที่บาร์นี้เพราะเพลงมันเหมือนออกมาจากเขาเรียกว่าเหมือนมาจาก
อืม
เขาเรียกว่าอะไรห้องอัดอ่ะผมยังงงเลยบอกเมื่อกี้มารู้อ้าวเฮ้ยอัดตรงนี้เองเหรอโอ้เสียงใสมากเสียงใสมากคือต้องบอกว่าหนึ่งคุณภาพการอัดดีแล้วก็เสียงที่ออกมานี่ก็โอ้เยี่ยมเลยพี่
อืม อืม
เยี่ยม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 ครับผม
โอเคแล้วเอาเป็นว่าฟัง system นี้เปลี่ยนตรงรุ่นที่เห็นเนี่ยรู้สึกเป็นยังไงบ้างเอาแบบจริงๆหลังจากที่เมื่อเช้าฟังของเดิมอยู่ แล้วมาเป็นอันนี้แล้ว
เมื่อเช้าฟังเนี่ยต้องบอกว่า เราฟังกันอยู่มันจะมีตื้อๆบางอย่างอย่างเบสมาหรือเสียงบางอย่างพอขึ้นไปปุ๊บเนี่ยมันจะตื้อๆนิดหนึ่งแต่พอมานี้ปุ๊บเนี่ยโอ้โหมันกิ้ง เบสก็ตึกตึกโอ้โหคนละเรื่องก็บอกคนละเรื่องขนาดผมว่า ขนาดซื้อตัวท็อปแล้วก็เป็น Harman Kardon แล้วเนี่ย ปรากฏพอใส่ไอตัว Ground Zero ไปนี่มันเร่งขึ้นไปได้เยอะเลยทีเดียวเสียงนี่แบบคือต้องบอกว่าคนละเรื่องเลยนี่พูดจริงคนละเรื่องขนาดผมเป็นคนที่แบบฟังเครื่องเสียงไม่ได้บ่อยนะฮะแต่พอมาครั้นี้แบบมันผิดหูผิดตาไปเลยจริงๆทำให้สุนทรียภาพในการขับรถดีขึ้นเยอะอันนี้ยังไม่ได้ลองขับไปข้างนอกนะครับ ตอนนี้เขาบอกมีการติดอะไรนะพี่ติดตัวอะไรนะ
sound แผ่น damp
แผ่น damp เข้าไปซึ่ง
ที่เห็นในคลิป
ผมเคยเห็นแล้วว่ามันแปะไปปุ๊บเนี่ยมันกันเสียงจากภายนอกได้ฉะนั้นคนบางคนที่ต้องการแบบ ข้างนอกเงียบเนี่ยผมเชื่อว่าตรงนี้มันช่วยได้เยอะมากเลยทีเดียวนะครับ
เอางี้เราแค่นั่งเนี่ยเราก็รู้สึกว่าข้างนอกเสียงเข้ามาน้อยลงแล้วนะ
ผมเข้ามาน้อยลงมากเข้ามาน้อยลงมาก
ยิ่งรถไฮบริดด้วยนะพี่
เออ
แล้วทีนี้
ไม่ได้ยินอะไรเลย
ใช่
ต้องถามว่าน้องไกด์จากที่จูนแล้วฟังคันนี้แล้วเป็นยังไงบ้าง
ครับ ก็ชัดเจนขึ้นทุกย่านเลยครับอันนี้ เบสให้ตัวเต็มมากแล้วก็ ส่วนของเสียงแหลมก็ เป็นประกายไปได้ไกลดีครับ
อืม
ระบบในรถ BMW F30 คันนี้ใส่ GROUNDZERO ตรงรุ่นนะครับ
ตรงรุ่นครับ
โอเคก็
ครับผม
เอาเป็นว่า
สุดยอดมากครับโอเค
ทุกคนที่ฟังอยู่น่าจะเห็นแล้วครับ
ใครมี BM ห้ามพลาดจริงๆ
ห้ามพลาด ครับ
คือคิดสิ่งที่คุณคิดว่าคุณได้มาดีแล้วเนี่ยโหบอกได้เลยว่าพอมาติดตัว Ground Zero เข้าไปคนละเรื่องเลยแล้วราคาก็ไม่ได้แพงมากเลยทีเดียวนะครับครับผม
ขอบคุณมากครับ
ครับผม
ขอบคุณครับ
คุณป้อมแล้วก็น้องไกด์นะครับ
ครับ
มือจูนที่นี่ โอเคครับก็คลิปนี้หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับทุกท่านนะครับใครที่ใช้ BMW ก็สอบถามมาได้นะครับที่วิลาสสาขาราชพฤกษ์นะครับวันนี้ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ